พอเศรษฐีมอบทรัพย์สินให้ทุกขตะไปเสร็จเรียบร้อยก็เกิดแผ่นดินไหวฟ้าลั่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ธรรมชาติรับรองให้ แล้วทีนี้เรื่องของกฐินเนี่ยนะจะเล่าเรื่องอานิสงส์นะ
เรื่อง ครับ ครับครับ
อันนี้เป็นนิทานชาดกโบราณ
ครับ
เป็นนิทานชาดกโบราณนะ อานิสงส์ของกฐิน เขาเรียกว่า ทำบุญน้อยได้อานิสงส์มาก ทำบุญมากได้อานิสงส์น้อย นะ อันนี้ผมได้รับฟังมาตั้งแต่สมัยผมบวช ปี 2129นะไปได้ยินได้ฟังมาจากแม่เสลียง
ครับ
นะ
เสลียง
คนเฒ่าคนแก่ที่นนเล่าให้ฟัง
พวกเขานะชาวเขา
ไม่ใช่ชาวเขาหรอกก็ชาวบ้านนุ่งแพม
ครับ
แม่โยมแม่เสลียงนะ พอถึงวันพระวันศีลเนี่ย บรรดาคนเฒ่าคนแก่เขาจะมาถือศีลที่วัดกันเนี้ย
ครับ
แกก็จะเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังนะ <coughs> ก็แกตั้งแต่อดีตกาลเนิ่นนานมานะกี่ร้อยปีแล้วเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ ก็เช่นกันนะ ก็ได้มีเศรษฐีท่านหนึ่ง นะเศรษฐีท่านเนี้ย ค่อนข้างที่จะเป็นคนดี นะ อบอ้อมอารีใจบุญใจกุศล แล้วในบ้านของเศรษฐีสมัยโบราณมันก็ต้องมีทาส
ใช่ใช่
นะมันจะต้องมีทาสรับใช้
ชาติรับใช้
จะมากจะน้อยก็ตาม และในทาสนั้นมันก็จะต้องมีทาสในเรือนเบี้ย นะ คำว่าทาสนี่ก็คือ ผู้ที่ไปเป็นทาสรับใช้อยู่ในบ้านเรือนนั้น แล้วทีนี้ถ้าหากว่าทาส เกิดชอบพอกัน แล้วเจ้าของบ้านอนุญาตให้อยู่กินกันฉันสามีภรรยาได้ แล้วเกิดตั้งครรภ์ท้องคลอดลูกขึ้นมา ลูกที่เกิดในขณะที่พ่อแม่เป็นทาสในบ้านเศรษฐีจะเรียกว่าทาสในเรือนเบี้ย
อ๋อครับครับครับ
นะ คือจะต้องสืบทอดการเป็นทาส
เป็นทาสทั้งพ่อทั้งแม่
ทั้งพ่อทั้งแม่แหละเลยนะ แล้วทีนี้ที่บ้านเศรษฐีเนี่ย ก็มีทาสในเรือนเบี้ยอยู่คนหนึ่งเป็นผู้ชายชื่อว่านายทุกขตะ นะ
ครับครับ
นายทุกขตะ ทีนี้ในปีนั้นเศรษฐีก็จะทอดกฐินเช่นกัน นะ จะทอดกฐิน พอดำริว่าจะทอดกฐินเศรษฐีก็บอกไปยังบรรดาข้าทาสบริวารให้จัดเตรียม แล้วก็บอกไปยังบรรดาญาติสนิทมิตรสหาย หรือแม้กระทั่งบรรดาพ่อค้าด้วยกันนะ ทีนี้พอรู้ข่าวว่าเศรษฐีจะทอดกฐินทุกคนก็ต่างมาร่วมบุญกันเอาทรัพย์สินเงินทองผ้าผ่อนแพรพันสิ่งของต่างๆซึ่งเรียกกันว่าบริวารกฐิน
บริวารกฐิน
นะ ตั้งองค์กฐินเป็นประธานไว้ที่บ้านเศรษฐีนะทีนี้พอถึงกำหนดวันที่จะเดินทางไปทอดกฐิน นะอันนี้ไม่ได้ไปเรือละ
ทางบก
ไปทางบกจัดขบวนเดินกันไปนะจากวัดจากบ้านเศรษฐีไปถึงวัดนะมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นัก ก็จัดให้มีมหรสพในขบวนแห่เลยนะ มีทั้งกองยาวเครื่องเสียงมีทั้ง กระตั้วแทงเสืออะไรทุกอย่างแหละนะสนุกสนานครื้นเครงกันไป จัดเป็นขบวนอย่างยิ่งใหญ่มโหฬาร แล้วในวันนั้นเศรษฐีก็มีคำสั่งให้ทาสทั้งหลายเนี่ยหยุดงานวันหนึ่ง
ครับ
ไม่ต้องทำงานนะ ไอ้ส่วนที่จะไปช่วยที่วัดก็ไป ไอ้ส่วนที่ไม่ได้ไปก็ให้อยู่เฝ้าบ้าน ทีนี้ไอ้ทุกขตะเนี่ยที่เป็นทาสในเรือนเบี้ยเนี่ยมันเป็นคนที่จิตใจดี
ครับ
ถึงแม้มันจะมีฐานะเป็นทาส มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล
ถ้าจะเรียนเบี้ย ครับครับ
มันได้เห็นเศรษฐีมันก็ตามขบวนของเศรษ กฐินของเศรษฐีเนี่ยไป นะ ทีนี้พอมันเห็นขบวนยิ่งใหญ่ มันก็น้ำตาไหล นะ
ครับ
คือมันปลื้มปิติในบุญกุศลของเศรษฐี
ครับ
บุญวาสนาที่เศรษฐีเนี่ย สามารถจัดการทอดกฐินได้ยิ่งใหญ่มันเกิดปลื้มใจกับเศรษฐี
ครับ อืม
แล้วทีนี้มันก็มาน้อยใจตัวเอง
ครับ
นะ ต้องมาเกิดเป็นทาสในเรือนเบี้ย นะอยากจะทำบุญกุศลอย่างเขาบ้างก็ไม่มีอัดไม่มีเงิน
ครับ
มันก็เลยร้องไห้ ทีนี้มันไปยืนร้องไห้เนี่ยดักหน้าขบวน ยืนร้องไห้สะอึกสะอื้นเลย
ครับ
นะ ขวางหน้าขบวนเขาอยู่ ไอ้ขบวนกำลังร้องไปเต้นไปรำไปสนุกสนานกันไปพอไอ้นี่ขวางอยู่ก็ต้องหยุดสิ
อา
พอขบวนหยุดเศรษฐีก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะทำไมอยู่ดีๆขบวนหยุดล่ะ ก็ให้คนไปดูซิมันอะไรกัน ก็เลยกลับมารายงาน ว่าโอ้ไอ้ทุกขตะ นะ
ครับ
มันยืนร้องไห้ดักหน้าขบวนอยู่ บอกเอ้า กูจะไปงานบุญงานกุศลงานมงคล
ครับ
ไอ้นี่มายืนร้องไห้อัปมงคลดักหน้าขบวนกูอยู่ได้ยังไงไปเรียกตัวมันมาสิ ก็เลยมาสอบสวนสอบถาม ทุกขตะก็เล่าให้ฟัง นะพอทุกขตะเล่าให้ฟังเศรษฐีก็เลยไม่โกรธ
อืม
นะ ก็เลยเอางั้นไม่เป็นไรมึงกลับบ้านกันแล้วกันไปเฝ้าบ้านอย่างเงี้ย ก็ให้มันกลับไปบ้าน ขบวนเศรษฐีก็ไปวัด พอไปถึงวัดก็เอา <coughs> องค์กฐินบริวารกฐินนะตั้งไว้ที่ศาลาการประเรียน แล้วก็ให้มีมหรสพสมโภชหนึ่งคืน ทีนี้ไอ้ทุกขตาพอมันกลับบ้านได้ปุ๊บเนี่ยวันนั้นไม่ต้องทำอะไรไง
ครับ
เศรษฐีเขาบอกแล้วไม่ให้หยุดงาน
ครับ
มันก็เลยออกไปรับจ้าง บริเวณใกล้เคียงนั่นแหละนะบ้านไหนจะให้ถากหญ้าขุดดินตักน้ำ ตัดฟืนทุกอย่างเอาหมด มันทำตั้งแต่ช่วงสายๆจนกระทั่งเย็น
ครับ
มันทำไม่หยุดบ้านนี้เสร็จบ้านโน้นจ้างต่อมันก็ทำได้เงินมาที่พอที่จะไปเจียดซื้อผ้าเช็ดหน้าได้หนึ่งผืน
นิดเดียว
นิดเดียว มันก็รีบไปตลาด เอาเงินเนี่ยไปซื้อผ้าเช็ดหน้าได้หนึ่งผืนนะ
ครับ
กว้างยาวไม่เกินศอกอ่ะ
อ๋อ
พอมันได้ผ้าเช็ดหน้ามามันก็รอให้มืดค่ำจนดึก นะพอได้เวลาสงัดดีแล้วมันก็แอบไปที่วัด
ไม่ให้ใครเห็น
ไม่ให้ใครเห็น แอบเอาผ้าเช็ดหน้าที่มันไปซื้อมาเนี่ยเอาไปผูกไว้ที่ต้นกฐินแล้วก็อนุโมทนา
ครับ
แล้วมันก็แอบกลับบ้านไม่ให้ใครเห็น กลัวเศรษฐีจะลงโทษอย่างนั้น
ครับ
ทีนี้พอได้เวลารุ่งขึ้นอีกวันเนาะ ก็ทำการถวายพระกฐินพระก็อนุโมทนาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเกิดเหตุอัศจรรย์ นะ มันเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น นะนั่นก็คืออะไร ข้างบนเนี่ยท้องฟ้านี่สะเทือนเลื่อนลั่นไปหมด ทั้งที่ไม่ใช่ฤดูกาล
ครับ
สองเบื้องล่างล่ะ เกิดแผ่นดินไหว
โอ้
เขาเรียกว่าฟ้าฟื้นแผ่นดินไหว
ครับครับ
เอ๊ะมันเกิดอัศจรรย์อาเพศขึ้นได้อย่างไร
ครับ
ท่านเศรษฐีก็สงสัย ก็เลยน้อมเข้าไปกราบเรียนถามสมภารเจ้าอาวาส
ครับ
ซึ่งพระสมัยก่อนนะ พระสำเร็จฌานอภิญญาทางนั้นนะเขาไม่ใช่พระแบบปัจจุบันนะ
รอบรู้
ทีนี้พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อท่านก็นั่งเข้าสมาธิตรวจดู แล้วท่านก็บอกว่าอาเพศที่เกิดขึ้นในคราครั้งนี้เป็นอาเพศมงคล เป็นมงคลนะ
ครับ
เป็นเหตุเพราะอานิสงส์กฐินในวันนี้ เป็นอย่างนั้น
ครับ
เศรษฐีก็ปลื้มใจดิเพราะตัวเองเป็นเจ้าภาพ
โอ้คิดว่าตัวเอง
ก็ปลื้มใจ
ครับ
ทีนี้สมภารพระสมัยก่อนเขาไม่ตอแหลนะ
พูดตรง
เขาพูดตามความเป็นจริงทุกอย่าง
ครับ
ก็บอกว่าท่านเศรษฐี อย่าเข้าใจผิดนะ
ครับ
ฟังดีๆอานิสงส์ที่เกิดในวันนี้
ครับ
นะ จนธรรมชาติรับรู้ฟ้าดินรับรู้เนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นอานิสงส์ของคนคนหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่เศรษฐี
พูดกันตรงๆเลย
ใช่บอกตามตรงเลย เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านในเรือนเศรษฐีนี่แหละ ให้สอบถามดูหาตัวมาว่ามันเป็นใคร
ครับ
เศรษฐีก็ถาม คนน้นคนนี้ก็รู้อยู่แล้วทีนี้บรรดาข้าทาสบริวารทั้งหลาย มากันหมดหรือยัง นี่นะทุกคนก็มาหมดแล้วก็เอาถามใครได้เอามาร่วมกฐินบ้างข้าทาสบริวารทุกคนไม่มี เป็นทาสไม่จะเอาอะไรมาร่วมได้มันไม่มีอ่ะ ก็ยังเหลือไอ้ทุกขตะคนเดียวที่มันยังอยู่ที่บ้านยังไม่ได้มา
ครับ
เอางั้นไปตามมันมา ก็ให้คนไปตามทุกขตะมา พอไอ้ทุกขตะมาถึงเศรษฐีก็ถามทุกขตะก็เล่าความจริงให้ฟังทั้งหมด ว่าเอาผ้าผืนหนึ่งนะที่ห้อยอยู่ตรงนั้นแหละ นะ นั่นแหละสมภารเจ้าอาวาสก็บอกว่าอานิสงส์มหากฐินวันนี้ที่ฟ้าฟื้นแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นของไอ้ทุกขตะคนนี้
ครับ ฟันธงเลย
ทีนี้เศรษฐีก็ แล้วจะทำยังไงล่ะ ถึงจะแบ่งบุญจากไอ้ทุกขตะนี้ได้สักครึ่งหนึ่ง
โอ้อยากได้
อยากได้บุญ
ครับ
ท่านสมภารช่วยแนะนำหน่อย อยากแบ่งบุญกับไอ้ทุกขตะนี้ครึ่งหนึ่ง ถ้างั้นเอาอย่างนี้ ให้ทำเป็นตาชั่งคานหามขึ้นมานะสูงท่วมหัวเลยนะทำเป็นตาชั่งขึ้นมาตาชั่งแถบนี้ให้ทุกขตะเนี่ยไปเอากลวย ไปเอาใบกล้วยเนี่ยนะใบตองกล้วยเนี่ยมาทำเป็นกลวยดอกไม้ธูปเทียนขันห้าอย่างที่เราทำพานครูเนี่ย
ครับครับ
นะ ทำเป็นพานขันห้าดอกไม้ธูปเทียนเฉยๆเอาวางไว้ที่ตาชั่งทางนี้
ครับ
แล้วเศรษฐีให้เอาทรัพย์สินเงินทองของท่านเศรษฐีวางไว้ทางนี้
ไอ้มหาศาลนะ
ให้มันชั่งให้มันกึ่งกัน
เออ
เศรษฐีก็โกยใส่เพชรนิลจินดาเงินทองใส่เข้าไปใส่เข้าไปเอ๊ะทำไมไอ้พานขันห้าเบาๆเนี่ย มันถึงไม่ถ่วงกันสักที
ไม่ balance เลย
มันยังไม่ balance ของแกมันยังเบาอยู่อย่างนั้นแหละ
มันตัดหนักอึ้งเลย
ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเอาให้ข้าทาสไปช่วยขนมา จนกระทั่งทรัพย์สินเงินทองนั้นสูงท่วมหัวนายทุกขตะ
ครับ
คานตาชั่งนั้นจึงได้กึ่งกันพอดี
อ๋อ
แล้วให้เศรษฐียกทรัพย์สินนี่แหละท่วมหัวเนี่ยให้ทุกขตะไป เศรษฐีจะได้บุญครึ่งหนึ่ง เศรษฐีท่าน ยังเสียดายอยู่หรือไม่ เศรษฐีก็บอกว่าไม่เสียดายเลยต้องการบุญ
ยอม ยอมเลย
พอเศรษฐีว่าต้องการบุญไม่เสียดาย ก็กล่าวคำยกทรัพย์สินนี้ให้ทุกขตะ นะ พอเศรษฐีมอบทรัพย์สินให้ทุกขตะไปเสร็จเรียบร้อยก็เกิดแผ่นดินไหวฟ้าลั่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ธรรมชาติรับรองให้
ครับ
เนี่ย อันนี้แหละคือ มันเป็นนิทานสอนใจว่าการทำบุญเนี่ย ถ้าศรัทธาแท้จริงเต็ม 100% เนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพย์สินมาก
อืมครับ
เห็นไหม เป็นอย่างนี้
อย่างนั้นผมไปวัดผมใส่20ด้วยศรัทธาก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นศรัทธาแบบขี้เหนียวไม่ได้ผลนะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหม ทรัพย์สินที่ท่านเศรษฐีนำมาทอดกฐินในวันนี้ แม้จะมองว่าเป็นจำนวนมาก แต่ของท่านยังเหลืออีกมหาศาล นะ ยังมีเหลืออีกมหาศาล แต่ของไอ้ทุกขตะเนี่ย มันทำงานทั้งวันมันได้มาเท่านี้มันซื้อทั้งหมดมันให้หมดหน้าตักหมดเนื้อหมดตัว
ครับ
มันตรงนี้ต่างหากแล้วมันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเรามีเงินติดกระเป๋าไป10,000กู้ศรัทธา20 บาทเต็มที่เลย <laughs> มันก็ได้อานิสงส์20 บาทไม่ได้อานิสงส์หมื่นหรอกเป็นอย่างนั้น
พูดเอง
<laughs> ถ้าหากว่าเรามีติดตัวไป500ตัดใจทำบุญหมด500เลยนะอันนี้ได้เต็มที่ มันเป็นอย่างนั้น ต้องเข้าใจให้ถูกต้อง
มันก็แปล
แล้วการอนุโมทนาอีกก็เช่นกันนะต้องทำความเข้าใจนะ
ครับ
โอ้ยไม่ต้องทำร่วมโมทนาก็ได้บุญจริง แต่ไม่จริงทั้งหมดนะ
ยังไงฮะ
ร่วมอนุโมทนาก็ได้บุญนี่คือสมมุตินะ ว่าในวันนั้นนะเราได้เดินทางไปวัดหรือไปที่ไหนก็ตามนะเขามีกองการกุศลเกิดขึ้นเขาจะหล่อพระสร้างโบสถ์สร้างอะไรก็ไม่รู้
ครับ
นะเผอิญว่าเราไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวเนี่ยเขากำลังจะเททองหล่อพระอยู่แล้ว เราเนี่ยจิตใจอยากจะร่วมสร้างเหลือเกิน แต่เงินนี่ไม่มี ไม่ใช่ว่า <laughs> มีแล้วไม่ทำอนุโมทนาไม่ได้ ไม่มีจริงๆแต่อยากจะทำ 100% ในจิตเกิดศรัทธา 100% เลยพอเขาเททองก็อนุโมทนากับเขาทันทีได้ครับเต็มๆได้เต็มๆเลย
ก็ได้เหมือนกัน
แต่ถ้ามีสตังค์นะมีแต่ไปไหนกูไม่ทำแล้วกูอนุโมทนาอย่างเดียว
อย่าหวังเลย
ถ้าแบบนี้สลึงเดียวก็ไม่ได้ ต้องทำความเข้าใจกับมันเรื่องอนุโมทนาเนี่ย ไม่ใช่ว่าอนุโมทนาก็ได้บุญได้บุญไม่จริง คือไทยเราเนี่ยไม่ค่อยอธิบาย พูดสั้นๆแต่ไม่ค่อยอธิบายให้เข้าใจมันเป็นอย่างนั้น